เป็นทิชชู่เปียกที่นอกจากจะทำความสะอาดผิวแล้วนะคะ ยังมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะ แบรนด์ nami เขาผลิตสูตรอ่อนโยนสูตรนี้มาให้สำหรับเด็กเล็ก แล้วก็คนผิวแพ้ง่ายได้ใช้กันนะคะ ตัวนี้จะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของเส้นใยพลาสติกเลยนะ มีค่า พี เอช เท่ากับน้ำทำให้สมดุลกับผิวค่ะ นอกจากนี้เขายังใส่วิตามิน อี และว่านหางจระเข้ลงไปด้วยเวลาที่เราเอามาเช็ดกับผิวแล้วเนี่ยจะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ลดการระคายเคืองได้ดีเลยค่ะ ฝาล็อกสองชั้นของเขาทำให้เก็บความชุ่มชื้นได้อย่างยาวนานนะคะ แม่ๆท่านไหนที่ต้องการจะเลือกสินค้าที่มีมาตรฐานเอาไปใช้กับลูกนะคะ ตัวนี้เขามีมาตรฐาน อย. มีเลขรับแจ้ง ควบคุมการผลิตด้วย ไอ เอส โอ เลยนะ มั่นใจได้นะคะว่าปลอดภัยแน่นอนแล้วตอนนี้ทางแบรนด์เขาจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าคนพิเศษด้วยนะคะ หนึ่งหิ้วหกห่อ สองร้อยสี่สิบ แผ่นจากปกติเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตอนนี้เหลือเพียง หนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ หนึ่งห่ออ้วนๆแบบนี้ราคาไม่ถึง ยี่สิบ บาท รีบไปซื้อก่อนโปรโมทนะคะ เขามีจำนวนจำกัด เป็นทิชชู่เปียกที่นอกจากจะทำความสะอาดผิวแล้วนะคะ ยังมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะ แบรนด์ nami เขาผลิตสูตรอ่อนโยนสูตรนี้มาให้สำหรับเด็กเล็ก แล้วก็คนผิวแพ้ง่ายได้ใช้กันนะคะ ตัวนี้จะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของเส้นใยพลาสติกเลยนะ มีค่า พี เอช เท่ากับน้ำทำให้สมดุลกับผิวค่ะ นอกจากนี้เขายังใส่วิตามิน อี และว่านหางจระเข้ลงไปด้วย เวลาที่เราเอามาเช็ดกับผิวแล้วเนี่ยจะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ลดการระคายเคืองได้ดีเลยค่ะ ฝาล็อกสองชั้นของเขาทำให้เก็บความชุ่มชื้นได้อย่างยาวนานนะคะ แม่ๆท่านไหนที่ต้องการจะเลือกสินค้าที่มีมาตรฐานเอาไปใช้กับลูกนะคะ ตัวนี้เขามีมาตรฐาน อย. มีเลขรับแจ้ง ควบคุมการผลิตด้วย ไอ เอส โอ เลยนะ มั่นใจได้นะคะว่าปลอดภัยแน่นอนแล้วตอนนี้ทางแบรนด์เขาจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าคนพิเศษด้วยนะคะ หนึ่งหิ้วหกห่อ สองร้อยสี่สิบ แผ่นจากปกติเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตอนนี้เหลือเพียง หนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ หนึ่งห่ออ้วนๆแบบนี้ราคาไม่ถึง ยี่สิบ บาท รีบไปซื้อก่อนโปรโมทนะคะ เขามีจำนวนจำกัด